จากแดนอีสานบ้านเกิดยโส มาเล่นไฮโลอดโซเสียหนัก ยิ่งแทง ยิ่งเกร็งโต๊ดเต็งยังไม่รู้จัก ขนาดแทงกัก ยังโดนพวกยักษ์ประจำ อดทนแท้ๆนั่งแต่กลางวง แทงสูงตรงๆก็โดนยักษ์ต่ำช่างหน้า อดสู้ ยักษ์กูทั้งวันยันค่ำขี้เกียจนั่งจำรำคาญพวกยักษ์หักคอ ก้มแทง อ่อนล้า นี่แหละนะ ไฮโล ไม่เหมือนบิงโกไม่เหมือนหนูนาปิดตาตีโม ลูกเมียก็ทิ้งเงินซื้อแกงลิงไม่พอโอ้นอบาการพนันทุกวันปวดร้าว